หวัดดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพาเพลินพาพี่พาน้องมาล้างถ้วยล้างจานยามเช้าเด้อพี่น้องสาวลาวคนไกลบ้านบ่มีหยังหลายพี่น้องมาใช้ซันไลต์เฮาเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย ใช้ง่ายประหยัดด้วยพี่น้องมามาพี่น้องล้างถ้วยล้างชามนำข่อยตื่นมายามเช้ากับประมาณนี้แหละพี่น้องหลังจากข่อยสิพาพี่พาน้องมาล้างถ้วยล้างชามเบิ่งนำกันไปก่อนพี่น้องล้างถ้วยล้างชามแล้วเรียบร้อยปึ๊บ นางก็จะพาพี่พาน้องมาผัดผักพี่น้องเอ้ยเมนูมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยน้อยๆเดียวนึงดอกพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้เข้าเรื่องข้อยสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ เวลาคนเฮาน่ะนะคันว่าสิมานั่งกินนำหมู่น่ะนะใช้ความจริงใจแน่พี่น้องบ่แม่นสิใช้ความแบบว่าตาเสือกตาเลือกเบิ่งหน้าผู้นั้นเที่ยวกัดผู้นี้น่ะมันบ่ดีพี่น้องนิสัยคนเฮามันต้องปรับปรุงใส่หมู่อื่นเด้ถ้าสิเข้าหาหมู่ส่วนหลายเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้ข้อยเว้าสู่ฟังดอกคันอยากมีหมู่มีพวกนะสำหรับข้อยข้อยบ่สนใจดอกพี่น้องข้อยมันมีอยู่แล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดดีกับคนเพิ่นก็ฮักเฮาเพิ่นก็แพงเฮาพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องเฮาก็จะมาหั่นเนื้อนำกันพี่น้อง ข้อยหั่นกระเทียมแล้วข้อยจะมาหั่นเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอันว่องไวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ข้อยจะมาเว้าสู่ฟังคือเก่าน่ะล่ะพี่น้อง อัน กัดผู้นั้นกัดผู้นี้เขาก็บ่เข้าใจดอกว่าเป็นอีหยังอารมณ์บ่ดีบ่หรือว่าเป็นจั่งใดฉันก็บ่เข้าใจดอกถ้าคุณคิดว่าคุณอารมณ์บ่ดีคุณก็อย่ามาหาเข้าหาหมู่หาพวกพี่น้องเอ้ยคนอื่นน่ะนะคะเจ้ามองคือกันคือข้อยมองอยู่นี่แหละตอนนี้พี่น้องคนใดคบได้ข้อยก็คบคนใดคบบ่ได้ข้อยก็บ่คบเด้พี่น้องข้อยก็รู้จักความอยู่แหมข้อยก็ใหญ่แล้วแหมพี่น้องบ่ได้มาให้คนตั๋วใส่แล้วเด้ซุมื้อนี้ คนเฮาใหญ่ๆกันเบิดแล้วบ่แม่นเด็กน้อยเฒ่าหีหมอยงอกเบิดแล้วผู้ใดก็ได้ หีหมอยจนว่าสิเป็น2 4 3 4แล้วพี่น้องข้อยก็บ่สนใจนำดอก เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกที่จริงข้อยเป็นคนบ่สนใจคนดอกพี่น้องถ้ามันคนงึดคนน่ะมันก็อยู่บ่ได้พี่น้องก็เป็นความจริงข้อยเว้าหลายเทื่อแล้วในคลิปน่ะนะพี่น้อง มาพี่น้องเขาจะมาผัดจะมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องการขายเครื่องขายของคือกันพี่น้องเฮาก็ขายตามเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยคนอื่นก็อย่าสุยากนำหลายพี่น้องเอ้ยเฮาก็ขายส่ำเฮาขายล่ะขายหยังได้ก็ขายส่ำนั้นล่ะพี่น้อง หากินไผกินมันปากไผปากมันกุมท้องไผท้องมันอยู่แล้วพี่น้องซุมื้อนี้น่ะ บ่ได้ข้อยก็บ่ได้คิดว่าข้อยจะไปหายากนำคนปานนั้นเด้พี่น้องหาน้อยๆเฮานี่ขายหยังได้เฮาก็ขายพี่น้องมามาผัดผัดผัด พอเฮาผัดหมูใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเขาจะเอามาพึกผักลงเด้อพี่น้องนี่ล่ะจ้ะผักกะจ้อนที่เฮาผัดมื้อนี้พี่น้องเมนูก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอาผักลงไปคนไปคนมามันยุบจักหน่อยก่อนพี่น้องแล้วก็จะมาปรุงพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องความคิดของคนความเว้าของคนคือเดี๋ยวเฮาปรุงเครื่องใส่อัน ในผัดผักนี่แหละพี่น้องเริ่มแรกเติมน้ำพี่น้องเอ้ยขอสิบอกพี่บอกน้องเด้อ สุขุสุขคนเป็นทุกเกิดเป็นคนมันต้องเจอแบบนี้ทุกคนน่ะล่ะพี่น้องสิหาซอคนดีๆเข้ามาคบเลยนี่มันเป็นไปบ่ได้ขอสิบอกให้ หลังจากนั้นแล้วพี่น้องข้อยก็จะมาใส่น้ำมันหอยพี่น้องหยอดลงไปเลยหยอดใส่ขุมตามันพี่น้องหยอดราดหน้ามันไป ตามด้วยรสดีซิดใส่ขุมตามันอีกพี่น้องนี่ล่ะจ้ะคำเว้าของคนใส่ผงชูรสลงไปอีกพี่น้องคือกันกับเฮาปรุงแต่งนี่ล่ะพี่น้องนี่ใส่น้ำตาลลงไปหวานบัดนี้ว้ายต่อหน้ามึงนี่ว่าหวานลับหลังมึงนี่อีห่า คันตับคันปอด มีหมดพี่น้อง เอามาผัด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  อย่ามาว่าข่อยเว้าบ่ม่วนเด้อพี่น้อง อย่าแบนข่อยเด้อในคลิปเด้อพี่น้อง อันนี้ข่อยว่าความจริง ข่อยว่าความจริง มันเป็นคือกันกับผัดผักเลยพี่น้อง หลังจากผัดไปผัดมาสีสันบ่งาม เห็นบ่พี่น้อง มันก็ยังมีสีปรุงแต่งอยู่พี่น้องเอ้ย ก็คือคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยากเว้านำคนก็ต้องไปแลเข้ามาแบบนี้แหละพี่น้อง นี่แหละจ้า กั้นใจเว้าพี่น้อง อันเดียวกันเลยพี่น้อง เบิ่งจากผัดผักแล้วเลยพี่น้อง ข่อยก็บ่อยากเว้าหลาย คือทุกมื้อนี่ข่อยมาอยู่สังคมคนหลายๆ ข่อยจะได้ฮู้เบิดพี่น้อง อันใดเป็นแบบใดพี่น้อง คนเข้ามาจริงใจบ่จริงใจข่อยฮู้หมดเลยเด้พี่น้อง หลังจากนั้น โอ้ย พี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งดำ ว่าซั่น โอ้ย สากกะเบือ สากกะเบือพี่น้อง โทษ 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 ข่อยร้องเพลงใส่ซื่อๆ แต่ข่อยก็จะบักพริกลงไปหน่อยนึง ใส่หลายบ่ได้พี่น้อง ผู้เฒ่าสิเผ็ด มา ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องเอ้ย ตำเข้าไป ตำ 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 โอ้ย กูสูนนะ กูอยากเอาตำขุมตามันเด้ คนมันเว้าบ่ม่วนนี่พี่น้อง คนมันเว้าอันตอแหละตอแหล กูจะเอาสากกะเบือนี่ตำ ตำ ตำ พี่น้องเอ้ย ตำ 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 กูละมามึนแท้เนาะ เว้านำคน ตำ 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 ตำถั่วคอยอ้าย อยู่อำเภอใจ อยู่ข้างปั๊มน้ำมัน เขาขายก้อยเด้ ข่อยตำบักถั่วเด้พี่น้อง มา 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 แนวมันสิแซ่บ แนวมันสินัวพี่น้องเอ้ย อันใดเฮ็ดบ่เป็นก็เฮียนเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ตั้งแต่ลอดท้องแม่มา ข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นดอกแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ข่อยก็มาเรียนรู้เอาพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์มันก็มีให้เบิ่งอยู่พี่น้อง เบิ่งก็เบิ่งแบบมันมีประโยชน์เด้พี่น้อง บ่แม่นข่อยสิมาเบิ่งแล้วไปหาด่าคนในฟงในเฟซคือเขาเจ้าเว้านะ มันบ่แม่นดอกพี่น้อง มันบ่ถูก ข่อยเบิ่งทุกอย่าง ข่อยเบิ่งเมนูเฮ็ดแนวกิน เห็นบ่นี่ ข่อยเฮ็ดเป็นหมดพี่น้องเอ้ย เอาหยังมาเสือเป็นโตข่อยก็เฮ็ดเป็นพี่น้อง ให้ข่อยเฮ็ดนะ ข่อยมียูทูบ แล้วข่อยก็จะมาเบิ่งแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย วิธีเฮ็ดมีหมดซุอันซุแนว เห็นบ่นี่ เฮาเลือดลอดท้องแม่มา เฮาเฮ็ดบ่เป็นดอก ผู้ใดก็ได้พี่น้อง มาหัดเฮ็ดเอาทางนอกคือกันพี่น้อง มา ข่อยก็ใส่มะเขือพวงลงไป ใส่มะนาวลงไป ข่อยก็ตำไปตำมา ตำมาตำไป พอน้ำมันออกแล้ว ข่อยก็เติมด้วยปลาแดกพี่น้อง นี่แหละ คนปากปลาแดกต้องใส่ปลาแดกลงไป นี่ละ มันจึงแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ละเขาเอิ้นนะ เอ้า ยกยวกแล้วบ่า ยกยวก ยกยวกแล้วบ่า ยกยวก โอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง ว้าย สากนี่ก็ได้ ฮะ ตักใส่พี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไป ดึมๆ ใส่จานพี่น้อง ขวดออกมาพี่น้อง เสียงขวดโคกดังพวดพวด